ค่ะไปค่ะ เอฟ ซี ไปเต้นด้วยกันนะคะ บุญญาภานิสกุลนะคะ ลุงบอกว่ามาเต้นช่วยกันนะคะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จลุล่วงแล้วนะคะ
ให้เจริญหายจน สร้างกกอก
ไปไปพี่ออสไปไป
คิดอย่างลุงพลอยู่อย่างคนพอเพียง เขานั้นเป็นคนดี มีใจปราณีเป็นคนมีเมตตา
เร็วเร็วเข้าเข้า
ได้มันนอกนะแม่ เป็นคนพัฒ
นา
มาช่วยอาสาให้กกอกยั่งยืน
ไปค่ะไปค่ะ เอฟ ซี ทั้งสิบท่านไปเต้นกับลุงเลยนะคะ
เขาใส่ใจทุกคน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ช่วยเหลือทุกคนให้ผ่านพ้นปัญหา
อ้าวป้าแตนไปแล้วนะคะป้าแตนไปแล้ว
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
อ้าว โอ้ย
ของแรงจริงครับ
อะไรหล่นอะไรหล่น อ้าวไทยบ้านนอกมาแล้วนะคะ
เจ้าขโมยขาเตียงไปลุง
<laughs> อย่าไปอย่าไปนะคะ เอฟ ซี มามามาค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำงานเสร็จแล้วก็เต้นออกกำลังกายสักหน่อยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะมาเลยนะคะ เอฟ ซี ของแม่ดานะคะเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปในสนามเต้นกับลุงเลยค่ะ มาค่ะมามาไวๆนะคะ เราทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วเราก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปตาม บ้านๆของเรานะคะ
ฟองฟองเออปลงปองแปงนะแม่
โอ้โห ฟ้าก็ร้องเสียงดังนะคะ
มาช่วยอาสาให้กกอกยั่งยืน คนมีน้ำใจ จะมาจากไหนเขาใส่ใจทุกคน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน
โอ้พี่อ๋อนะคะพี่อ๋อ
ลุงพลเปรียบดังธารน้ำใส เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อ จะเกิดอะไรเราจะไม่ย่อท้อ กำลังใจเรา เอฟ ซี พอ สู้ต่อเพื่อ
สวัสดีนะคะทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะไปไปไปค่ะร่วมสนุกสนานกันนะคะเนื่องจากเราทำงานกันเสร็จแล้วนะคะ
คนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีปานซูเปอร์
สตาร์ น้อยค่อยอ้าย
คนเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล ไปใสมีแต่คนเขายอง ไปใสก็มีแต่คนเขายอง เป็นทั้งนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์
ไปค่ะไปสนุกด้วยกันนะคะ
ไปใส่
เอฟ ซี ทั้งสิบหกท่านนะคะไปเลยค่ะ
อำเภออย่าลืมเบิ่งลุงพล
กระโดดออกจากจอไปเลยนะคะทะลุจอไปเลยนะคะ ความสุขหาได้ที่กกอกนะคะ เราอยู่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ สิ่งร้ายๆก็จะผ่านไปได้ดีนะคะ เพราะเราอยู่แบบพี่น้องนะคะ อยู่แบบ ครอบครัวใหญ่เลยนะคะ อยู่แบบพี่พี่น้องๆนะคะ รักใคร่สามัคคีกันนะคะ ไม่ว่าลุงจะไปไหนนะคะยูทูบเบอร์ตามไปทุกที่นะคะ
มาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคคี
<laughs>
คนหน้าตาดี อยู่เทิงเวทีปานซูเปอร์สตาร์ ออกเพลงเต่างอยคอยอาย คนเป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล
ฟ้าครึ้มฝนอยู่เมื่อกี้นี่แดดออก
ไปใส่มีแต่คนเขายอง ไปใส่ก็มีแต่คนเขายอง เป็นทั้งนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล คนธรรมดา แต่ใจแกร่งกล้าดัง
อ้าวหมอหนุ่มโดดลงมาจากเขาไหนเนาะนี่หมอหนุ่มเนี่ย
วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย คิดมองการไกลยุคคนไทยเปลี่ยนแปลง ลุงพลเขาเป็นคนขยัน ฮักแพงแบ่งปัน
จันเจ้าอยู่ที่ไหนเนาะจันเจ้าทะลุจอออกไปเลยนะคะ จันเจ้า อ้าวจันเจ้าอยู่นี่นะไปเลยค่ะทะลุจอออกไปเลยนะคะ
เรามาช่วยแก้ไข นี่คือน้ำใจของคนไทยสามัคคี
กระโดดออกจากช่องแม่ดามาเต้นกับลุงเลยนะคะ บุตรดีบุตรดี สวัสดีจ้าแม่ดา สวัสดีเช่นกันนะคะ คุณบุตรดี มาค่ะ มามวลมวลน้ำกันค่ะ เราทำงานเสร็จแล้วนะคะ สนุกได้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าเราทำงานเสร็จแล้วนะคะ คุณร่ำคองไซยงสวัสดีจ้า จันเจ้า สวัสดีจ้ายูโกะฮอกไกโดนะคะ มามาค่ะยูโกะฮอกไกโดนะคะ ตอนนี้มาม่วนกับไทยบ้านนอกเด้อนะคะ นี่ มีแต่เพลงมันๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่นิดน้องบุญดีครับ ไปเลยนะคะ บุญญาภานิสากุลนะคะ จันเจ้า หรือว่า เอฟ ซี ทั้งสิบสองท่านนะคะ
ไปสมอน ไอ้เองอะท่านี้
อ้าว ไปไปสาปาน เอาสาปานไม่เข้าบ่ ไปค่ะ เอฟ ซี ทั้งสิบสองท่าน เดี๋ยวแม่ดาจะพาไปแล้วนะคะแม่ดาจะทะลุจอไปแล้วนะคะ
ไปถิ่มนา
อำลาเสือญาติ
อำลาเครือญาติพี่น้อง มายามถือกล้อง ลงช่อง ยูทูบคือเขา ซ้ำหาเรื่องอา ถ่ายไป ก็เห็นเป็นเงา คลิปใดปล่อยไป
ค่ะ
ซึมเศร้า
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไกล